นี่ก็คือหมาจรไทยที่โชคดีที่สุดในโลกเลยครับจากการนอนข้างถนนไร้ที่พึ่งกลายมาเป็นคุณหนูลัคก,กี้ที่ได้บินลักฟ้าไปใช้ชีวิตใหม่ถึงประเทศเยอรมน,นีครับเรื่องราวนี้มันถูกโพสต์ลงในทิกตอกที่มีชื่อว่าสตองอัสมัมนะครับเขาได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับความประทับใจถึงสุนัขไทยตัวหนึ่งครับพวกเขาเป็นชาวเยอรมน,นีนะครับที่มาท่องเที่ยวในทะเลประเทศไทยแล้วพอมาเที่ยวเขาก็จะเจอกับสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง มันชอบแอบไปซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนของที่พักพอเจ้าสุนัขตัวนี้มันเห็นพวกเขาแล้วก็ชอบเดินมาหาอยู่บ่อยๆครับแล้วด้วยความที่ครอบครัวนี้เขาก็เป็นครอบครัวที่รักสุนัขอยู่แล้วด้วยครับพอพวกเขาเห็นก็เลยสงสารครับก็เลยเอาอาหารไปให้กินไปไปมาๆก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับสุนัขตัวนี้ไปซะอย่างนั้นในตอนแรกพวกเขาไม่ได้ตัดสินใจจะเลี้ยงสุนัขตัวนี้หรอกครับเพราะว่าพวกเขาเคยเลี้ยงสุนัขแล้วก็มีการสูญเสียมาก่อนแต่ไปไป,ไปมา,มาๆด้วยความน่ารักความขี้อ้อนของน้องตัวนี้นะครับ ก็เลยไปตกครอบครัวน,นี้เต็มๆสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลยตัดสินใจนําสุนัขตัวนี้กลับไปอยู่ที่เยอรมน,นีด้วยซะเลยแอดก็ต้องขอบอกเลยว่าขั้นตอนการนําสุนัขจอนจัดกลับไปประเทศของพวกเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเราจะต้องทําเรื่องทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเยอรมน,นีเลยนะครับขั้นตอนในไทยก็จะมีดังนี้ครับต้องเตรียมตัวอย่างดีสุนัขต้องมีวัคซีนครบอย่างต่ำา30วันก่อนเดินทางแต่และประเทศก็จะกำหนดไม่เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาต้องการวัคซีนอะไรบ้าง ต้องไปอยู่ที่ด่านกักกันสัตว์ที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อตรวจร่างกายถ่ายรูปตรวจเอกสารต้องมีการจองตั๋วเครื่องบินให้กับน้องหมาด้วยนะครับส่วนขั้นตอนที่เจรมน,นีก็จะต้องมีการทำหมันฝังไมโครชิปติดตามตัวต้องเสียภาษีการเลี้ยงดูสัตว์ด้วยนะครับครอบครัควรนี้เขาบอกว่าเขาเสียเงินไป2,300ยูโรครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ80,000กว่าบาทแต่พวกเขาบอกเลยว่าทุกบาททุกสตังค์ที่พวกเขาเสียไป มันคุ้มค่ามากจริงๆจ,จนกระทั่งสุดท้ายน้องก็ได้บินไปอยู่ที่เจรมณีสมใจมีชื่อใหม่ว่าน้องลักกี้ครับซึ่งเจ้าหมาลักกี้ก็ลักกี้สมชื่อจริงๆเพราะว่าครอบครัวใหม่นี้เขารักน้องมากๆเลยครับน้องได้มีภาพถ่ายเป็นของตัวเองได้นอนเตียงนุ่มๆกอดพ่อกอดแม่มีสถานที่วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานมีอาหารดีๆให้กินและอีกเรื่องที่น่ารักของครอบครัวนี้เลยก็คือพอเขาเลี้ยงเจ้าลักกี้มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยครับ เขาก็มีความรู้สึกว่าน้องอาจจะคิดถึงทะเลที่ประเทศไทยเพราะว่าเคยอยู่ที่ทะเลมาก่อนพวกเขาก็เลยสั่งทรายมาลงหน้าบ้านซะเลยเปลี่ยนจากสนามหน้าบ้านให้กลายเป็นหาดทรายสีขาวเพื่อน้องลักกี้โดยเฉพาะเลยครับน้องเองก็จะได้มีความสุขแถมสร้างพื้นที่ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยครับและครั้งแรกในชีวิตจีเจ้าลักกี้ได้สัมผัสกับหิมะวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานราวกับว่ามันลืมความทุกข์ความทรมานที่ผ่านมาไปหมดเลยครับ นี่ก็คือวาสนาของหมาจรไทยตัวหนึ่งจากริมถนนสุปกรกกลายมาเป็นคุณหนูที่มีแต่คนรักในต่างแดนชีวิตที่เหมือนฝันและเป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่าความรักมันเปลี่ยนชีวิตสัตว์ตัวหนึ่งได้จริงๆและเจ้าลักกี้เนี่ยมันก็โชคดีจริงๆที่เจอคนรักน้องขนาดนี้ซึ่งคลิปนี้เองมันก็มีคนเยอรมันและคนไทยเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยครับแอดก็จะหยิบคอมเมนต์มานิดหน่อยนะครับ ไปฟังกันดีกว่าครับพวกเขาจะว่ายังไงกันบ้างชาวเน็ตไทยท่านแรกครับคิดถึงเมื่อ20ปีก่อนส่งสุนัขไทยจอนที่นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันรักแล้วใส่ชื่อว่าฟุตซี่ขึ้นเครื่องไปเยอรมันค่าเครื่องสุนัขตอนนั้นอยู่ที่17,000บาทขั้นตอนก็เยอะและสมัยก่อนจะหาโรงแรมให้สุนัขพักนะ่ะมันยากมากคอมเมนต์ถัดไปครับน้ำตาซึมเลยค่ะมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆขอให้พวกคุณมีปีที่ดีมาต่อกันที่ชาวเยอรมันกันบ้างครับ ขอบคุณที่แบ่งปันความรักและให้บ้านกับความอบอุ่นกับน้องคอมเมนต์ต่อไปครับคุณคือครอบครัวที่วิเศษจริงๆฉันขออวยพรให้กับคุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ชาวเจรมันท่านถัดไปครับสิ่งที่พวกคุณทํามันยอดเยี่ยมจริงๆฉันหวังว่าคุณจะได้ใช้เวลาหลายปีที่งดงามร่วมกันชาวเจดมันคนต่อไปเขาก็มาขอบคุณใหญ่เลยนะครับฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ยังมีคนอย่างพวกคุณอยู่คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดขอให้ครอบครัวของคุณเต็มไปด้วยความสุขและสุขภาพแข็งแรงไปต่อกันเลยครับความกระตันยูในดวงตาของเจ้าลักกี้นั้นประเมินค่าไม่ได้จริงๆชาวเยอรมันท่านถัดไปเขาก็มาแชร์ประสบการณ์เดียวกันครับเขาบอกว่ามันทําให้ฉันมีความสุขมากฉันเองก็เคยรับเลี้ยงหมาสองตัวจากศูนย์คุ้มครองสัตว์เหมือนกันพวกเขาซาบซึ้งมากๆคนนี้ก็เหมือนกันครับเขาบอกว่า โอ้มันช่างวิเศษจริงๆเราเองก็รับเลี้ยงสุนัขมาจากโรมาเนีย2ตัวเหมือนกันน้องหมาคงไม่มีทางได้เจอใครที่ดีกว่านี้อีกแล้วคุณคือคนที่น่าทึ่งจริงๆคอมเมนต์ถัดไปครับหัวใจของฉันแทบจะละลายมีสุนัขอีกมากมายที่ยังอยู่ข้างถนนพวกเขาสมควรได้รับบ้านที่อบอุน่นและเต็มไปด้วยความรักแล้วก็มีคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์เหมือนกันครับในปี1989เราพาสุนัขเจอรมนเชพเพิดของเรามาจากกรีซ น้องอยู่กับเรา12ปีเป็นเพื่อนและเป็นสุนัขที่แสนดีและจริงๆแล้วน้องเป็นฝ่ายเลือกเราเองไปต่อกันอีกสักคอมเมนต์หนึ่งนะครับสวยงามจริงๆขอบคุณสําหรับการกระทําที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ฉันเองก็เคยพาสุนัขหนึ่งใน3ตัวของฉันจากบราซิลไปสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บราซิลอีกครั้งแล้วปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์นี้ครับไม่มีอะไรทําให้ฉันร้องไห้ได้เท่ากับตอนที่ได้เห็นตอนจบที่มีความสุขโดยเฉพาะเวลาที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ขอบคุณนะคะฉันร้องไห้เลยและนี่มันก็เป็นเรื่องราวของเจ้าลักกี้ม้าจอนข้างถนนในเมืองไทยที่ได้มีบ้านใหม่ที่เยอรมน,นีพร้อมครอบครัวที่รักและดูแลเขาอย่างเต็มหัวใจเรื่องนี้มันแสดงให้เราเห็นว่าไม่ว่าสุนัขหรือแมวจรตัวไหนก็ตามถ้าได้รับโอกาสและความเมตตาชีวิตของพวกเขาก็จะเปลี่ยนไปได้เสมอครับแล้วคุณผู้ชมละครับคิดเห็นยังไงกับการรับเลี้ยงสัตว์จรจัดแทนการซื้อคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ